หลังจากที่มีการทยอยปรับราคาก๊าซ LPG ผู้ที่มีสิทธิ์รับการช่วยเหลือจากรัฐทั้งสองกลุ่ม ทั้งกลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้น้อย หรือกลุ่มร้านค้า หาบเร่ แผงลอยอาหาร มีข้อสงสัยอย่างไรบ้าง เราไปดูกันครับ
ผมเป็นกลุ่มที่ใช้แก๊สที่ตกสำรวจ ผมอยากจะไปขึ้นทะเบียนใหม่ ผมอยากทราบว่าขึ้นทะเบียนใหม่ได้เมื่อไหร่
ในกรณีตกสำรวจสามารถไปลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งไม่จำกัดเวลานะครับ โดยร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารนั้นสามารถติดต่อลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต อบต.หรือเทศบาล พาณิชย์จังหวัด สำนักงานการค้าภายในจังหวัด สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัด พลังงานจังหวัดและในกรณีลงทะเบียนเพิ่มเติม จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบและจัดทำบัตรแสดงสิทธิ์ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ในการซื้อก๊าซราคาเดิม ได้ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไปนะครับ
อ่าอยากทราบว่าถ้าเราลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนร้านค้าที่ซื้อการ์ดได้ไหมครับผม
เปลี่ยนได้ครับสำหรับครัวเรือนผู้มีรายได้น้อย สามารถกดลงทะเบียนใหม่ได้ด้วยตนเอง ตามขั้นตอนการลงทะเบียน เพื่อยืนยันสิทธิ์แต่มีเงื่อนไขว่าร้านจำหน่ายใหม่ที่จะซื้อก๊าซจะต้องอยู่ในอำเภอเดียวกับที่อยู่นะครับ ส่วนร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร ถ้าต้องการเปลี่ยนต้องโทรเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ที่ศูนย์ฮอตไลน์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม สี่ สี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม สาม สี่ สี่ หรือศูนย์บริการร่วมกระทรวงพลังงาน ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LPG โฟร์ ยู ดอท เน็ต